แต่ที่คุณโฟกัสของขวัญของบิวกิ้นเนอะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่
กล่องแดงในตำนานน่ะ
กล่องแดงเขาก็เขาก็ตั้งใจซื้อให้แหละครับ
คือเขาให้กล่องแดงทุกปีเลยเหรอ
ใช่เขาให้กล่องแดงทุกปี
เพราะอะไรเพราะเรา love อยู่แล้วหรือไง
ก็ไม่รู้เขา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 ก็น่าจะคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยว่า
อ่า
มีคุณค่าทางใจครับผมก็
มันมีความหมายกล่องแดงพิเศษไหมคะ
จริงๆจริงๆอะไรก็ได้ครับผมไม่ไม่ได้แบบเออจะต้องแบบกล่องแดงกล่องดำหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ บิวกิ้นซื้ออะไรให้ก็ได้บอกแล้วว่าแบบทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ
วันนี้ใส่มาไหมคะ
อะไรนะครับ
วันนี้ใส่มาไหม
ไม่ใส่วันนี้เราแบบ clean
เออ
อ่าแซวว่าเป็นสร้อย
clean วันนี้แบบ clean clean ไง
แสดงว่าเป็นสร้อย
แซวว่าเป็นสร้อยโป๊ะแล้ว แซวว่าเป็นสร้อยจริงๆที่เขาให้เขาให้กล่องกล่องแดงมากี่ปีแล้ว
เจ็ดครับ
โอ้
อะไรนะครับ ห้างนี้แบรนด์มันเยอะมากพี่หนูจำไม่ได้
เอาเก็บไว้ไหนคะเอาปกติจะใส่ในโอกาสไหนคะของที่เขาให้เนี่ย
ก็ใส่ทุกวันเนี่ยแหละครับผมเขาชอบให้ใส่ทุกวันเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบอยากซื้อมาแล้วให้ใช้มากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลย
แล้ววันนี้ไม่ใส่อ่ะ
อะไรนะครับ
วันนี้ไม่ใส่อ่ะ
สีมันไม่เข้าอ๋อสีมันไม่เข้า
อ้าวไม่แมทช์